หลักการยืนหลักอะกีดะห์ นี่คือข้อที่หนึ่ง พี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการของเราอยู่ในขณะนี้ พี่น้องก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้รายการของเราด้วย ถือว่าเป็นกุศลก็แล้วกัน นี่คือข้อที่หนึ่งหลักอีหม่าน นี่คือหลักใหญ่ๆที่เราจะต้องเรียนรู้ เราจะต้องทำความเข้าใจ มีอยู่สี่หลักใหญ่ๆ หนึ่ง อิหม่าน สอง อิสลาม ข้อที่สองคืออิสลาม อิสลามคืออะไร คำว่าอิสลามคืออะไร อิสลามคือหลักปฏิบัติ หรือว่าหลักการกระทำ มันขึ้นอยู่กับเรือนร่างของเรา เพราะว่าเรือนร่างเราจะ มันเป็นงานของเรือนร่าง หลักปฏิบัติเป็นงานของเรือนร่าง ถ้าเราไม่มีเรือนร่างล่ะ เราปฏิบัติได้ไหม คำว่าอิสลามหมายถึงเป็นหลักการปฏิบัติ และหลักการกระทำของเรา ต้องประกอบไปด้วยอะไรล่ะ ประกอบไปด้วยอวัยวะทั้งเจ็ดของเรา ถ้าไม่มีอวัยวะทั้งเจ็ดนี้ มันไม่สามารถจะปฏิบัติได้ มันจะไม่เกิดความสมบูรณ์ในหลักการปฏิบัติ ประกอบไปด้วยอวัยวะทั้งเจ็ด เขาบอกว่า Anggota yang ketujuh อวัยวะทั้งเจ็ด เช่นอะไรล่ะ เช่นปากของเรา จมูกของเรา ตาของเรา หูของเรา ศีรษะของเรา หรือมือทั้งสองข้างของเรา เท้าทั้งสองข้างของเรา นี่แหละเขาบอกว่าอวัยวะทั้งเจ็ด อวัยวะทั้งเจ็ดนี่แหละ เป็นขบวนการที่จะต้องปฏิบัติอิบาดะห์ จะต้องมาดำรงยืนอยู่ จะต้องมารอกัว จะต้องมาสุญูด จะต้องนั่ง ต้องประกอบด้วยเจ็ดอวัยวะที่ผมได้กล่าวไปนั้น หมายถึงเรือนร่าง เราเอามารวมประกอบกันแล้วเป็นเรือนร่าง งานของเรือนร่างมีอยู่สี่อย่างเช่นกัน เราต้องรู้ว่าอิสลามที่เกิดความสมบูรณ์อย่างแท้จริงนั้น มีอยู่สี่ประการด้วยกัน หนึ่ง งานของเรือนร่าง หนึ่ง จะให้เกิดความสมบูรณ์ในหลักปฏิบัติ หนึ่ง ต้องยืนตรง เวลาเราอิบาดะห์ เราละหมาด หนึ่ง ต้องยืนตรง ตามที่เรามีความสามารถ ต้องยืนตรง นี่คือข้อที่หนึ่ง ถ้าเราไม่ยืนตรงล่ะ ไม่สมบูรณ์แล้ว อิสลามไม่สมบูรณ์แล้ว สอง รอกัว นี่คืองานของร่าง สอง รอกัว โค้ง สาม สุญูด สุญูดลงที่พื้น นี่คืองานของร่าง สุญูดเสร็จแล้ว ขึ้นมานั่ง นี่ก็บอกว่า งานของเรือนร่างมีอยู่สี่อย่างด้วยกัน หลักใหญ่ๆ เราบอกว่าถ้าหากว่าเราปฏิบัติให้ครบสมบูรณ์สี่อย่างที่ผมได้กล่าวไปนั้น หมายถึงว่าหลักอิสลาม นั่นคืออิสลามจะเกิดความสมบูรณ์อย่างแน่นอน แต่เขาถามว่า ในยุคปัจจุบันนี้เขาบอกว่า ตั้งคำถามว่า แล้วละหมาดที่นั่งบนเก้าอี้ล่ะ ได้ไหมล่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าได้ไหมล่ะ ผมก็ตอบให้ไม่ได้ แต่ตามหลักหนึ่งต้องยืนตรง ให้เกิดความสมบูรณ์สองต้องรุกัว สามต้องสุญูดสี่ต้องนั่ง แต่ว่าวันนี้เรานั่งบนเก้าอี้ เวลาสุญูดสุญูดลอยหน้าผากไม่แตะพื้นถามว่าซ้อหรือไม่ซ้อผมไม่ขอตอบตรงนี้คิดเอาเอง ถ้าว่าหน้าผากไม่แตะพื้น ซ้อมาหลักการกระทำ เพราะว่าหนึ่งต้องยืนตรงสองรุกัวสามต้องสุญูดคำว่าสุญูดหมายถึงหน้าผากปลายจมูกเราแตะพื้น แต่ละหมาดนั่งบนเก้าอี้หน้าผากปลายจมูกไม่แตะพื้น อยู่บนอากาศ ถามว่าหลักปฏิบัติซ้อไหมล่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับหลักการยึดเหนี่ยว มันไม่ได้ไปอยู่ในหลักการยึดเหนี่ยว เราไปเจตนาว่าเราสุญูดบนพื้นไม่ได้ อันนี้คือหลักปฏิบัติ ต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้ล่ะถามว่าซ้อไหมล่ะ ตอบเอาเองว่าซ้อหรือไม่ซ้อ ลองถามดูตอบเอาเอง ถ้าหน้าผากไม่แตะพื้นปลายจมูกไม่แตะพื้นซ้อไหมล่ะ นี่แหละสมัยนี้เขาคิดง่ายๆหลักปฏิบัติหลักอิสลามหลักปฏิบัติ เขาทำกันง่ายๆพี่น้องผู้ศรัทธาพี่น้องลองคิดให้ดี สี่อย่างนี้จะเกิดความสมบูรณ์หลักอิสลามสี่อย่างยืนตรงรุกัวสุญูดและก็นั่ง ถ้าหากว่าเราทำไม่ครบล่ะ อิสลามจะไม่เกิดความสมบูรณ์นั่นคือคำตอบ เราขาดไปข้อหนึ่งก็ได้จะไม่เกิดความสมบูรณ์คำว่าหลักปฏิบัติคืออิสลาม พี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการอยู่ขณะนี้ นี่คืออิสลาม คำว่าอิสลาม อะไรละเอียดเยอะอันนี้หัวข้อที่เราจะต้องทำความเข้าใจ เป็นหัวข้อหลักที่จะต้องทำความเข้าใจ แต่หลักปฏิบัติทั้งหมดหลักการอ่าน หลักปฏิบัติอะไรต่างๆรายละเอียดมีเยอะแยะ แต่นี่ทางรายการเราจะมาให้เป็นข้อคิดกับพี่น้อง มาให้แนวทางกับพี่น้องในหัวข้อใหญ่ๆ พี่น้องผู้ศรัทธาพี่น้องจง ต้องระวังด้วย การปฏิบัติของเรา ต้องระวังให้มาก ไม่ใช่ เราคิดว่าเราทำได้ เราคิดว่านี่คือความคิดของตัวเอง แต่หลักการไม่ใช่อย่างนั้น พี่น้องผู้ศรัทธาข้อที่สาม ข้อที่สามหมายถึงหลักเตาฮีด หลักเตาฮีด มีอยู่สี่หลักใหญ่ๆหนึ่งอิมาน สองอิสลามสามเตาฮีด คำว่าเตาฮีดคืออะไร คำว่าเตาฮีดหมายถึงให้หนึ่งกับพระผู้เป็นเจ้าหนึ่งอย่างไร เราให้หนึ่งกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหนึ่งอย่างไร หนึ่งที่ไหน เราต้องรู้ด้วย ไปหนึ่งที่ตรงไหนและหนึ่งอย่างไร กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นคำว่าหนึ่งกับอัลลอฮ์ หมายถึงให้เป็นหนึ่งกับอัลลอฮ์คำว่าอาลิฟลามลามฮา คำว่าอัลลอฮ์มีอยู่สี่ฮุรุฟ มีอยู่สี่อักษร ให้หนึ่งกับเรื่องอะไรล่ะ อาลิฟหมายถึงศาสตร์ ลามหมายถึงซิฟัต ลามหมายถึงอัสมา ฮาหมายถึงอัฟอาลุลลอฮ์ เพราะฉะนั้นในกิตาบเขาเขียนไว้ว่า เตาฮีดุซาต เตาฮีดุซิฟัต เตาฮีดุอัสมา เตาฮีดุลอัฟอัน ทำอย่างไรให้เป็นหนึ่งให้หนึ่งกับเรื่องของศาสตร์ ให้หนึ่งกับเรื่องของซิฟัต ให้หนึ่งกับเรื่องของอัสมาพระนาม ลักษณะพระนามให้หนึ่งกับการกระทำ ทำอย่างไรทำให้เป็นหนึ่ง สี่ฮุรุฟสี่เรื่อง ที่ได้กล่าวไปนั้นซาตซิฟัตอัสมา อัฟอัน ทำอย่างไรให้เป็นหนึ่ง เราต้องหาที่รวมให้ได้ที่รวมให้เป็นหนึ่ง เราทำอย่างไรเขาบอกว่าที่เราเอามารวมให้เป็นหนึ่งนั้น เขาบอกว่าตำแหน่งอันนี้ก็เรียกตำแหน่งญาเมียะ เขาบอกมากอมญาเมียะ มากอมรวม รวมอยู่ที่ไหน รวมตรงไหนล่ะ คำว่ามากอมญาเมียะ หรือว่าในละหมาดเขาบอกว่าคำว่าญาเมียะหมายถึง เป็นมากอม มุกรอนะห์ ในละหมาด คำมุกรอนะห์คืออะไรหมายถึงที่รวมทั้งหมด ไม่ว่ารุกล ไม่ว่ารุกลเกาลี รุกลฟิอลี รุกลกอนบี ทั้งสามรุกลนั้น เราเอามารวมให้เป็นหนึ่งให้ได้ ถ้าเรารวมเป็นหนึ่งได้ก็บอกว่า มุกรอเนาะ มุกรอเนาะคืออะไร คำว่ายาเมียะที่รวมทั้งหมดเขาบอกคืออะไร ถ้าในละหมาดเขาบอกว่า ซาตุศอละ เป็นตัวละหมาด ถ้าเราหาตัวรวมได้ เรื่องของศาสตร์ซิฟะห์อัฟอานเอามารวมกันให้ได้แล้วเขาบอกว่าซาตุศอละ ซาตุศอละคืออะไรคำว่าศาสตร์หมายถึงพระองค์ เป็นตัวของการละหมาดเป็นตัวละหมาด ถ้าหากว่า เรารู้จักตัวละหมาด และตัวละหมาดคืออะไรในหนังสือก็บอกว่าอันนิยะตุหมายถึงตัวเนียด เห็นไหมพี่น้อง วันนี้เราละหมาดถ้าเราหาตัวมุกรอนะไม่ได้ หาตัวเนียดไม่เจอ แล้วอิบาดะห์ของเราจะเกิดความสมบูรณ์ได้อย่างไร แล้วเราไปยึดเหนี่ยวกับพระองค์คำว่าหนึ่งได้อย่างไร เพราะเราไม่รู้มากอมยาเมีย เราไม่รู้มากอมคำว่ามุกรอนะ เห็นไหมพี่น้อง คำว่ามุกรอนะในการละหมาดที่รวม คำว่าที่รวมหมายถึงศูนย์ เขาเรียกว่าศูนย์รวม ศูนย์รวมก็บอกว่าศูนย์ ศูนย์คือความว่างเปล่า ที่ยาเมียที่รวมก็เป็นศูนย์ศูนย์คือความว่างเปล่า วันนี้หัวใจของเราเป็นที่รวมทั้งหมด แล้วเราทำอย่างไรหัวใจเราเกิดความว่างเปล่า ในความว่างเปล่าที่ผมได้กล่าวไปนั้นเขาบอกว่า มีอะไรล่ะ มีอยู่สี่ประการที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจ ในคำว่ายาเมียในคำว่ามุกรอนะ มุกรอนะเตาซาอียะ มุกรอนะบัตนียะมุกรอนะอุรฟียะมุกรอนะกามาลียะ ตรงนี้พี่น้องผู้ศรัทธาต้องเรียนรู้ด้วย จะให้เกิดความสมบูรณ์ในคำว่ายาเมีย ในคำว่าที่รวมที่ว่าหนึ่งหนึ่งตรงนั้นมีสี่ต้องเรียนรู้ด้วย ที่ประกอบไปในหนึ่งมีสี่อย่าง เขาเรียกว่าเป็นฮะกีกัตของมุฮัมมัดียะห์ ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้เขาบอกว่าเราหนึ่งกับพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ตำแหน่งไม่รู้มากอมอะไร อยู่ตรงไหนตั้งที่ไหน เวลาอิบาดะห์ แน่นอนที่สุดจะไม่เกิดความสมบูรณ์นี่หมายถึงว่านี่คือหลักเตาฮีดให้หนึ่งกับพระผู้เป็นเจ้าเราไม่เอาสองสามเราไม่เอา พระองค์มีพระองค์เดียว แล้วเราต้องหาที่รวมให้ได้ คำว่าหนึ่งหนึ่งตัวนี้ คำว่าหนึ่งหมายถึง อาดะ วาดะวาฮิดียะ มีอยู่สาม เราเรียกว่าอาดะวาดะหมายถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มีอยู่สามดารยะ ตรงนี้เราจะต้องเรียนรู้ต้องมาทำความเข้าใจพี่น้องผู้ศรัทธาที่มาติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ นี่แหละพี่น้องที่เคารพเขาบอกว่า จะเกิดความสมบูรณ์ ได้นั้นในเรื่องอิบาดะห์ในเรื่องศาสนาของเรานั้น ต้องมีสี่หลักใหญ่ๆหนึ่งต้องมาเข้าใจเรื่องอิหม่าน ให้ชัดเจนสองอิสลามก็ให้ชัดเจนสามหลักเตาฮีดก็ให้ชัดเจน ไม่ใช่พูดว่าอัลลอฮ์หนึ่งอัลลอฮ์หนึ่ง พอไปอิบาดะห์ไปยึดติดคำว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์อีก อย่างนั้น พี่น้องตรงนี้ต้องทำความใจสมัย ถ้าเป็นเช่นนั้นขาดทุน มีแต่ภาคีทั้งหมดเป็นภาคีเป็นการหุ้นส่วน เรารู้จักอยู่ ก็บอกว่าอัลลอฮ์ไม่เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใดไอ้นี่รู้อยู่ว่าเป็นอย่างไร ฮูรุฟเราเห็นอยู่ เห็นไหมพี่น้อง ที่นบีบอกว่าอิบาดะห์ของเราละหมาดของเราที่ก็บอกนบีบอกว่าอัสศอลาตุไลซาบิชัยอุน ในละหมาดในอิบาดะห์ของเรานั้น ไลซาฟีฮาในละหมาดนั้นไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด วะลาเซาเตนวะลาฮัรเฟนวะลาเซาเตนวะลาบิมานาแม้แต่เสียง แม้แต่เสียงก็ไม่มี อักษรฮุรุฟก็ไม่มี ความหมายก็ไม่มีเห็นไหมพี่น้อง อัสศอลาตุไลซาฟีฮาชัยอุนอิลลาร็อบบีที่มีอยู่ในภายในใจคือพระผู้อภิบาล คือพระองค์ คือพระองค์ของเรา แต่เราเข้าใจคำว่าพระองค์อัลลอฮ์เราบอกว่าอาลิฟลัมลัมฮา เราจะใช้ความคิดจะกลับไปอยู่ตรงนั้นแหละ พี่น้องต้อง ใช้ปัญญาสักนิดหนึ่ง มาทำความเข้าใจในเรื่องคำว่าอัลลอฮ์ศาสตร์สิฟัตอัฟอะคืออะไร เห็นไหมพี่น้องฮูรุฟก็ไม่มี อักษรก็ไม่มีเสียงก็ไม่มีความหมายก็ไม่มี อิลลาบิสซูกนบีบอกว่านอกจากที่มีอยู่ภายในจิตใจนั้นคือความดื่มด่ำสุข ความดื่มด่ำกับผู้อภิบาล ความดื่มด่ำกับอิบาดะห์ของเราที่เราปฏิบัติไปนั้น ไม่ใช่เราไปสร้างอัลลอฮ์ เราเป็นบ่าว เข้าเฝ้าอัลลอฮ์เข้าหาพระองค์ เวลาเราไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ให้เรานึกเสียว่าเราเป็นบ่าว พระองค์เป็นนาย แล้วทำไมพอเราอิบาดัต เลยเราไปบังคับนาย ไปเอาอัลลอฮ์มาตั้งไว้ในจิตใจและบังคับอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์อย่านึกอย่างอื่น เราไปบังคับพระองค์ พี่น้องลองคิดดู มันถูกไหมล่ะ เราไปสร้างอัลลอฮ์ขึ้นมาในหัวใจ อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเราเวลาเราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทำไมเราไปสร้างอัลลอฮ์อีก เราหน้าที่ปฏิบัติ เราที่ทำอย่างไรให้มีการกุชั่วเราทำอย่างไรให้เกิดความสุข เราทำอย่างไรให้เกิดความอิคลาสอย่างแท้จริง ไม่ใช่เราไปสร้างอัลลอฮ์ พออิบาดะห์สร้างอัลลอฮ์ทันที เอาเล็บลำลามาสร้างทันทีอัลลอฮ์อัลลอฮ์อยู่ภายในจิตใจ พี่น้อง ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนี่แหละเขาบอกว่า คนที่มาริฟัตต่ออัลลอฮ์ ขนาดคนที่เขามาริฟัตอัลลอฮ์แล้ว เขารู้จักอัลลอฮ์แล้วนบีบอกว่าอัลมาริฟัตุฮิยาบุลอาริฟีน เห็นไหม ขนาดคนที่เขามาริฟัตต่ออัลลอฮ์เขารู้จักอัลลอฮ์แล้ว มีฮิญาบที่เป็นม่านมาบัง เขาบอกว่ามาบังกั้น หัวใจของเรามากีดขวางหัวใจของเราไม่ให้ถึงอัลลอฮ์ เพราะอะไรล่ะ เห็นไหมพี่น้องนิดเดียว แต่นั้นคนที่เขามาริฟัตอยู่แล้ว ยังไม่ถึงอัลลอฮ์ แล้วเราล่ะเราถามว่าเราไปสร้างอัลลอฮ์ เราไปสร้างอัลลอฮ์ขึ้นมาเวลาเราละหมาดเวลาอิบาดะห์ต่อพระองค์ พี่น้องผู้ศรัทธา เพราะฉะนั้นทางรายการของเราก็ได้นำสาระ ส่วนหนึ่งในเรื่องของหลักอะกีดะห์ในเรื่องของหลักปฏิบัติและในเรื่องของ หลักการเตาฮีด ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในค่ำคืนนี้ สำหรับคืนนี้ ผมก็ ขอฝาก พี่น้องไว้ เพียงเท่านี้ ผมขอจบด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์